เขื่อนแม่งัดน้ำมากถึง 85% ชลประทานวาง 2 แนวทาง ระบายน้ำทั้งน้ำในเกณฑ์และเกินความจุ วางเป้า 1 พฤศจิกายนมีน้ำ 94% ของความจุ เว้นช่องว่างไว้ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรเผื่อน้ำมากเกินเกณฑ์คาดการณ์มีพายุเข้าย้ำชัด ติดตามประเมินใกล้ชิด พร้อมปรับแนวทางให้ทันต่อสถานการณ์ได้ วันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา ที่สำนักงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝก แม่งัดสมบูรณ์ชล นายเฉลิมเกียรติ อินทกนก ผู้อำนวยการโครงการผคบ.แม่แฝก แม่งัดสมบูรณ์ชล กล่าวถึงสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลว่า เบื้องต้นต้องดูปริมาณน้ำฝนซึ่งฝนสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 จนถึงปัจจุบันมีอยู่ 1,141 มิลลิเมตร ซึ่งยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ 1,200 มิลลิเมตรต่อปี ซึ่งยังมีเวลาฝนอีก 2 เดือนคือ เดือนกันยายนและเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ได้ที่ปริมาณน้ำฝนจะเกินกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยสำหรับปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนสะสมรายปีโดยเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำฝนปัจจุบันมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อน 193 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งใกล้เคียงกับปริมาณน้ำเมื่อปี 2552 ซึ่งทั้งปีมีน้ำไหลเข้าเขื่อน 236 ล้านลูกบาศก์เมตร ปี 2565 เหลืออีกประมาณ 40 ล้านลูกบาศก์เมตร ที่จะเท่ากับปี 2552 ซึ่งประเมินแล้วคาดว่าปริมาณน้ำเข้าเขื่อนปี 2565 นี้ จะมีปริมาณใกล้เคียงกับปี 2552 ก็คาดว่าจะมีปริมาณไหลเข้าเขื่อนอยู่ราว 240 ล้านลูกบาศก์เมตร นายเฉลิมเกียรติกล่าวผคบ.แม่แฝกแม่งัดสมบูรณ์ชล กล่าวต่ออีกว่า การบริหารจัดการน้ำได้ยึดตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝน 2565 ซึ่งเป็นนโยบายของกรมชลประทาน โดยที่ทำไปแล้วนั้นได้แก่การคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ซึ่งผคบ.แม่งัดมีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมคือพื้นที่ในอำเภอสันทราย นอกจากนี้ยังมีการซ่อมแซมบำรุงอาคารและระบบชลประทาน ได้มีการปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำขุดลอกคูคลอง เตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำมีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและมีการปรับปรุงการส่งน้ำการระบายน้ำในพื้นที่โครงการ เพื่อเพิ่มช่องว่างสำหรับรับน้ำที่อาจหลากในพื้นที่รวมถึงการประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆและการติดตามประเมินผลเพื่อนำมาปรับปรุงสิ่งที่ได้ดำเนินการตามแผน หากว่าไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ก็จะปรับปรุงการดำเนินการเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ ต่อประเด็นการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ซึ่งขณะนี้อยู่ในปริมาณที่มาก นายเฉลิมเกียรติ อินทกนกชี้แจงว่า ขณะนี้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล มีอยู่ราว 225 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือราว 85% ของความจุ ซึ่งเป็นปริมาณที่เกินเกณฑ์กำหนดที่ 80% ได้มีการกำหนดการระบายน้ำโดยประการแรกส่งน้ำให้พื้นที่โครงการที่มีอยู่ราว 74,000 ไร่ โดยมีแผนส่งน้ำให้ราว 55 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งให้แล้ว 20 ล้านลูกบาศก์เมตร เหลืออีกราว 33 ล้านลูกบาศก์เมตร ที่จะต้องส่งให้พื้นที่เพาะปลูกของโครงการ ตลอดช่วงฤดูฝนประการที่ 2 ระบายน้ำไปที่ฝายสินธุกิจปรีชา ปัจจุบันใช้น้ำปิงเป็นหลัก จึงไม่ได้ส่งน้ำจากเขื่อนแม่งัดไปช่วย รวมถึงพื้นที่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำปิงราว 2.8 แสนไร่ ยังไม่มีการส่งน้ำจากเขื่อนแม่งัดไปช่วยเช่นกัน โดยพื้นที่ใช้น้ำจากแม่น้ำปิงเป็นหลักสำหรับการระบายน้ำในปัจจุบันเพื่อรองรับน้ำฝนในอีก 2 เดือนข้างหน้า คือเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม ซึ่งการคาดการณ์โดยใช้ตัวเลขปี 2552 เป็นแนวทางคาดว่าเดือนกันยายนนี้จะมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนราว 59 ล้านลูกบาศก์เมตร เดือนตุลาคมจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอยู่ราว 43 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมแล้วทั้ง2เดือนจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอยู่ราว 100 ล้านลูกบาศก์เมตร และหากรวมกับปริมาณน้ำที่มีอยู่ในเขื่อนปัจจุบันนี้ ก็จะมีน้ำในเขื่อนอยู่ราว 325 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินความจุ โดยความจุเก็บกับปกติของอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดอยู่ที่ 265 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งนั่นหมายถึงน้ำล้น Emergency Spillway ก็จะไม่สามารถควบคุมน้ำได้ อาจส่งผลกระทบต่อตัวเมืองเชียงใหม่ การบริหารจัดการน้ำโครงการได้มีการวางแผนโดยกำหนดเป้าหมายไว้ว่า วันที่ 29 สิงหาคม 2565 เป้าหมายกักเก็บน้ำอยู่ที่ 225 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดการณ์วันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคม น้ำจะเข้าเขื่อนอีก 5 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีแผนการส่งน้ำอยู่ที่ 7.83 แสนล้านลูกบาศก์เมตร 2 วันนี้จะมีการระบายน้ำออก 9.2 ล้านลูกบาศก์เมตร จะทำให้ณวันที่ 1 กันยายน 2565 จะมีน้ำเก็บกักอยู่ราว 220 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 83% ของความจุ และจากการคาดการณ์เกณฑ์ฝนปี 2552 จะมีน้ำไหลเข้าเขื่อน 59 ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นจะต้องระบายน้ำออก 59 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อเดือน วันที่ 1 ตุลาคมมีเป้าหมายเก็บกักอยู่ที่ 227 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 86% ของความจุ โดยคาดการณ์น้ำที่จะเข้าเขื่อนในเดือนตุลาคมที่ 42 ล้านลูกบาศก์เมตร ได้วางแผนการระบายน้ำออก 20 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อเดือน ในวันที่ 1 พฤศจิกายนเมื่อสิ้นสุดฤดูฝน จะมีปริมาณน้ำเก็บกับในเขื่อนราว 250 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 94% ของความจุ ผคบ.แม่แฝกแม่งัดสมบูรณ์ชลกล่าว นายเฉลิมเกียรติกล่าวต่ออีกว่าสำหรับแนวทางการระบายน้ำประการแรกเมื่อปริมาณน้ำมากกว่า 227 ล้านลูกบาศก์เมตร จะระบายผ่านอาคารส่งน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวาในอัตรา 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือคิดเป็น 3.9 แสนลูกบาศก์เมตรต่อวัน แนวทางที่ 2 ระบายผ่านอาคารท่อระบายน้ำ River Outlet ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.50 เมตร ระบายในอัตรา 24-47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที คิดเป็นปริมาณน้ำ 2-4 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งตัว River Outlet นั้นจะควบคุมได้ว่าจะระบายในอัตราที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนแม่งัด ที่สำคัญการระบายน้ำผ่านท่อระบายน้ำจะผ่านเทอร์บินจำนวน 2 เครื่องที่ผลิตกระแสไฟฟ้าในกับอำเภอแม่แตงและอำเภอเชียงดาวบางส่วน หากปริมาณน้ำมากกว่า 265 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินความจุก็จะระบายผ่าน service spillway จะระบายลงลำน้ำเดิมของแม่น้ำงัด โดยทั้งสองแนวทางในการระบายน้ำนี้จะต้องไม่เกิน 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งถ้าเกินกว่านี้จะมีผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ประการสำคัญคือ การระบายน้ำจะต้องดูปริมาณน้ำในลำน้ำปิงประกอบด้วย โดยดูปริมาณน้ำที่ P75 บ้านช่อแล โดยดูที่ระดับไม่เกิน 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าต่ำกว่าก็จะทำการระบายน้ำผ่านลำน้ำแม่งัดไปสมทบกับแม่น้ำปิง ซึ่งเขื่อนแม่งัด อีกทางจะเป็นพื้นที่หน่วงน้ำเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับตัวเมืองเชียงใหม่ หากมีปริมาณน้ำฝนหรือมีพายุเข้าเกินคาดการไว้ จากแนวทางการบริหารที่กล่าวมาข้างต้น เขื่อนแม่งัดจะเก็บน้ำที่ 250 ล้านลูกบาศก์เมตร จะมีช่องว่างอีกราว 15 ล้านลูกบาศก์เมตร ที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะมากเกินกว่าค่าปกติ ซึ่งได้เผื่อไว้สำหรับการบริหารความเสี่ยงในกรณีที่ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเกินคาดการณ์ ถ้าปริมาณน้ำมามากกว่านั้นก็จะระบายผ่าน Service Spillway โดยในปีนี้วันที่มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนสูงสุดที่ 7.9 ล้านลูกบาศก์เมตรในวันที่ 12 สิงหาคม ก็สามารถระบายได้โดยไม่มีปัญหา ขอให้ประชาชนมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน ซึ่งได้จัดการเต็มที่มีมาตรการในการรับมือฤดูฝน 2565 อย่างชัดเจน โดยจะบริหารให้ดีมีประโยชน์สูงสุด และจะบริการประชาชนอย่างเต็มศักยภาพ นายเฉลิมเกียรติ อินทุกนก ผคบ.แม่แฝก แม่งัดสมบูรณ์ชล กล่าวในที่สุด
สถานการณ์น้ำของเขื่อนแม่งัด สมบูรณ์ชลว่าปี65 ตอนนี้เป็นยังไง จะบริหารจัดการยังไงในส่วนที่มันน้ำเยอะขนาดนี้
ครับก่อนอื่นเรามาดูที่ปริมาณฝนสะสมของเขื่อนแม่งัดนะครับ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับ เรามาดูปี 65 เนี่ยนะครับฝนสะสมตั้งแต่ 1 มกรานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ มีอยู่ประมาณ 1,141 นะครับมิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้นะครับ ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1,211 อันนี้ทั้งปีนะครับแต่ตอนนี้เราเหลือปริมาณน้ำฝนที่ต้องสะสมอีกในเดือนกันยายนกับเดือนตุลาคมเพราะงั้นเป็นไปได้นะครับว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยน่าจะเกินค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเล็กน้อยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของปริมาณน้ำไหลนะเข้าอ่างสะสมรายปีนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับฝนนะครับที่ออกมาเนี่ยณปัจจุบันนะครับเรามีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนนะครับอยู่ที่193ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งมีตามการวิเคราะห์เนี่ยจะมีปริมาณน้ำเนี่ยใกล้เคียงกับปี 52 นะครับปี 52 ซึ่งปี 52 เนี่ยน้ำไหลเข้าเขื่อนทั้งปีอยู่ที่236ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราเหลืออยู่ประมาณนะครับเกือบ40ล้านที่จะเท่ากับปี 52 เราคิดว่าน่าจะใกล้เคียงปี 52 ที่สุดนะครับว่าเราจะมีปริมาณน้ำนะครับไหลเข้าอ่างทั้งปีอยู่ประมาณ240ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ฤดูฝนนะครับเรา บริหารจัดการตาม 13 มาตรการในฤดูฝนปี 65 ซึ่งเราทำอะไรไปบ้าง คือเรามีการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ในพื้นที่ของโครงการเนี่ย จะมีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมคือบริเวณอำเภอสันทรายนะครับ ซึ่งเราก็ ชี้เป้าไปที่ตรงนี้เลยว่าเรามีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมตรงนี้นะครับ ในส่วนก็ต่อมาก็คือเรามีการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับอาคารชลประทานต่างๆระบบชลประทานต่างๆเพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับมีการปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำเช่นขุดลอกคลองเพื่อคลองระบายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกำจัดวัชพืชเพื่อกีดขวางทางน้ำมีการขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาในพื้นที่โครงการนะครับ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือเช่น เตรียมเครื่องสูบน้ำนะครับไว้บริเวณจุดที่เสี่ยงน้ำท่วมในบริเวณพื้นที่อำเภอสันทรายนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำแล้วก็มีการปรับปรุงกระบวนการส่งน้ำในพื้นที่ของตัวเองนะครับเพื่อ ลดช่องว่างเพิ่มช่องว่างนะครับเพื่อรองรับการระบายน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของตัวเองนะครับแล้วมีการประชาสัมพันธ์นะครับอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นช่องเอกสารนะครับช่องสื่อสารออนไลน์นะต่างๆนะครับที่เราจะสื่อสารเป็นประจำทุกวันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือมีการติดตามประเมินผลเพื่อมาปรับปรุงกระบวนงานของเราทุกวันทุกอาทิตย์นะครับเพื่อมาปรับปรุงในส่วนที่เราวางแผนไปลงมือปฏิบัติหลังจากลงมือปฏิบัติแล้วก็มีการตรวจสอบหลังจากตรวจสอบถ้ามันเป็นไปตามแผนเราก็เดินหน้าต่อแต่ถ้าเกิดว่า แผนไม่เป็นไปตามแผนเราก็จะมาปรับแผนเพื่อจะให้ทันกับเหตุการณ์นะครับอันนี้คือในสิ่งที่เราบริหารจัดการนะครับ
บริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่งัดณเวลานี้200กว่าเนี่ยจะบริหารจัดการยังไงเพื่อรองรับน้ำฝนแต่ในอีกเดือนหนึ่งเดือนที่เหลือ
ปัจจุบันนะครับเรามีน้ำอยู่ที่ 224.5 หรือตัวเลขกลมๆก็คือ 225 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ ประมาณนะครับ 84.7 ก็คือประมาณ 85% กลมๆนะครับ 85% นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าปริมาณน้ำตัวเนี้ยเกิน เกณฑ์กำหนดไหมเกินนะครับเกินเกณฑ์กำหนดนะครับเกิน 80% แต่ทีนี้เนี่ย ในการระบายต่างๆการบริหารต่างๆเนี่ยเรามีการ1นะครับคือส่ง ให้พื้นที่ของตัวเองคือ 74,000 ไร่ซึ่งมีตัวเลขอยู่ที่ 55 ล้านซึ่งตัวนี้เราส่งไปแล้ว 20 ล้านยังเหลืออยู่อีก 35 ล้านโดยประมาณ ที่จะส่งให้กับพื้นที่เขาปลูกตลอดช่วงฤดูฝนอันนี้คือเป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับ2นะครับเรายังระบายน้ำนะครับระบายน้ำไปที่ฝายสินธุกิจปรีชาก็ซึ่งเป็น1นะครับ1ส่วนของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัด ซึ่งปัจจุบันนะครับ เราได้ใช้น้ำปิงเป็นหลักนะครับเราก็เลยไม่ได้ส่งน้ำจากเขื่อนแม่งัดไปช่วยในการเพาะปลูก คือใช้จากลำน้ำปิงเป็นหลักนะครับอันนี้คือในส่วนของโครงการนะครับส่วนในส่วนของพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำปิงนะครับพื้นที่ 280,000 ไร่เนี่ย ในช่วงฤดูฝนนี่นะครับก็ยังใช้น้ำปิงเหมือนกันนะครับยังไม่มีการส่งน้ำไปสนับสนุนนะครับพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำปิงแต่อย่างใดอันนี้คือการบริหารจัดการในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็พื้นที่สนับสนุนสองฝั่งแม่น้ำปิงนะครับพื้นที่ประมาณ 280,000 ไร่นะครับในส่วนของการระบายน้ำนะครับณปัจจุบันที่มีอยู่นะครับเพื่อจะรองรับน้ำฝนนะครับอีก 2 เดือนข้างหน้าก็คือเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับ เราคาดการณ์นะครับปริมาณน้ำฝนนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ที่ใช้ ตัวเลขนะครับใกล้เคียงปี 52 เดือนกันยายนนะครับเราจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอยู่ที่59 ล้าน ลูกบาศก์เมตรนะครับในเดือนตุลาคมนะครับจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนนะครับอยู่ที่43 ล้านนะครับซึ่งรวมกันแล้ว ประมาณนะครับ100 ล้าน โดยประมาณนะครับ100 ล้านซึ่งถามว่า100 ล้านเนี่ยบวกกับปริมาณน้ำปัจจุบันเนี่ย ก็จะได้เป็น325 ล้านซึ่งเกินความจุ เพราะว่าความจุของเราอยู่ที่265 ล้านความจุเก็บกักนะครับปกตินะครับ ตัวนี้จะมีโอกาสที่น้ำจะล้น Emergency Spillway นะครับซึ่งการ ล้น Emergency Spillway เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมน้ำได้ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเข้ามาเท่าไหร่ไหลออกไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจจะสร้างผลเสียหายต่อพื้นที่ลำน้ำงัดแล้วก็ เพื่อเพิ่มปริมาณในลำน้ำปิงอาจจะมีผลต่อตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เราวางแผนไว้ดังนี้นะครับเป้าหมายเราดูเป้าหมายก่อนเป้าหมายเก็บกักของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลณวันที่29นะครับ ที่เราดูตัวเลขคือ225 ล้าน นะครับ คาดการณ์ว่า 30-31 สิงหาคมน้ำจะเข้าเขื่อน อีก5ล้านนะครับ เรามีแผนการส่งน้ำ 780,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ในช่วง2วันนี้เรามีการระบายน้ำออก 9.2 ล้านลูกบาศก์เมตร จะทำให้ณวันที่1นะครับกันยายน นะครับ65เนี่ย เราจะ เก็บกักได้อยู่220ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 83% ของความจุนะครับ ซึ่งคาดการเกณฑ์ฝนปี52เนี่ย ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยจะมีน้ำ ไหลเข้าอ่าง59ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง ระบายน้ำออก59ล้านต่อเดือน นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเดือนกันยายน แล้วมาวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เป้าหมายของเรา เราจะเก็บกักไว้อยู่ที่ 227 ล้าน หรือเป็น 86% ของความจุนะครับ โดยมี inflow คาดการณ์นะเทียบกับปี 52 เนี่ย นะครับของเดือนตุลาคมอยู่ที่ 43 ล้าน เรามีแผนการระบายน้ำออก 20 ล้าน ลูกบาศก์เมตรต่อเดือน เพราะดังนั้นเนี่ยณ 1 พฤศจิกายนนะครับ เราจะมีน้ำเก็บกักอยู่ในเขื่อนก็คือ 250 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 94% เมื่อสิ้นสุดฤดูฝน นี่คือแผนของเราว่าเราจะ เก็บกักน้ำให้ได้นะครับ 96 90ระดับ 94% นะครับของความจุ ทีนี้มาดูแนวทางการระบายน้ำ การระบายน้ำน้ำเข้ามาเป็นร้อยนะครับ แต่จะระบายยังไงไม่ให้เปิดผลกระทบ เรามีแนวทางการระบายน้ำอยู่ นะครับ 1 เมื่อปริมาณน้ำเนี่ย มากกว่า 227 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เราจะมีการระบายแนวทางที่ 1 ระบายผ่านอาคารส่งน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับด้วยอัตรา 4.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือคิดเป็น 390,000 นะครับลูกบาศก์เมตรต่อวัน นี่คือแนวทางที่1นะครับ เพื่อจะลดปริมาณน้ำ ในเขื่อนลง แนวทางที่ 2 ระบายผ่านอาคารท่อระบายน้ำ River Outlet นะครับ ตัวนี้คือ River Outlet นะครับ River Outlet ซึ่งมีขนาด diameter อยู่ 2.5 เมตรนะครับ เรามีผ่านนะครับ River Outlet อัตรา 24 ถึง 47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตัวนี้เราควบคุมได้ ให้มากให้น้อยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลนะครับ เพื่อจะเก็บกักให้ได้ตามแผนที่เราต้องการนะครับ คิดเป็นปริมาณน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ2 ถึง 4 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน อันนี้คือแนวทางที่จะระบาย นะครับ ในส่วนของปริมาณน้ำ นะครับ ถ้ามากกว่า 265 ล้านคือเกินความจุ นะครับ แนวทางการระบายของเราก็คือระบายผ่าน Service Spillway คือตัวนี้ Service Spillway ตัวนี้นะครับ จะไหลลงตรงนี้นะครับ ลงลำน้ำเดิมของแม่งัดนะครับ ซึ่ง เราสามารถแนวทาง ทั้งสองที่ผมกล่าวมาเนี่ยเราจะไม่ให้เกิน 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ ถามว่า 1ทำไมต้องเป็น 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพราะว่า 100 ลูกบาศก์เมตรถ้าเกินจะมีผลนะครับต่อ พื้นที่ด้านท้ายของแม่งัดสมบูรณ์ชลนะครับ อันนี้แน่นอนว่า เราเนี่ย ดำเนินการนะครับตามนะครับแผนการบริหารจัดการโครงการของอ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งการระบายนี่นะครับ เราจะมี River Outlet จะมี 2 1 ผ่าน turbine 2 เครื่อง นะครับ 2 คือลงลำน้ำแม่งัดโดยตรง ซึ่งรวมกันแล้วสูงสุดระบายได้ 47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ ซึ่ง มีประโยชน์ยังไงในการผ่าน turbine การระบายน้ำผ่าน turbine เราไม่ได้เสียเปล่า เรายังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 200,000 กิโลวัตต์ต่อวัน เพื่อจะใช้ นะครับในพื้นที่อำเภอแม่แตงทั้งหมด และก็พื้นที่เชียงดาวบางส่วน อันนี้คือผลประโยชน์ของการระบายน้ำซึ่งไม่ได้เสียเปล่าเลยนะครับ อันนี้คือการระบายน้ำซึ่งการระบายน้ำอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นจริงๆก็คือว่าการระบายน้ำต้องดู ปริมาณน้ำในลำน้ำปิงด้วย นะครับ ซึ่งเราดูจาก P75 คือสะพานช่อแล ในช่วง พายุมู่หลานที่เข้ามานะครับ วันที่ 11 ถึง 17 โดยประมาณ โดยเฉพาะวันที่ 12 น้ำนะครับที่สะพานนวรัตน์ที่อำเภอเมืองสูงถึง 445 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าเราระบายน้ำในช่วงนั้นนะครับ จะเกิดผลกระทบก็คือน้ำจะไปรวมกับน้ำปิงทำให้เกิน 500 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่เชียงใหม่อาจจะได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการหน่วงน้ำหรือชะลอน้ำไม่ให้ไปสมทบกับน้ำปิงในการที่จะท่วมพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ อันนี้เป็นการวางแผนของเราว่าเราจะหน่วงน้ำไว้ หลังจากที่เราตรวจสอบไปที่ P75 คือสะพานช่อแลมีปริมาณน้ำต่ำกว่า 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เราก็จะทำการระบายลงลำน้ำแม่งัดเพื่อไปสมทบน้ำปิงไม่ให้เกิด ผลกระทบนะครับ กับตัวเมืองเชียงใหม่ และก็บริเวณ ชุมชนของตำบลช่อแลที่สะพาน ที่บริเวณ P75 ซึ่งรับน้ำได้ไม่เกิน 125 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อันนี้คือเป็นการวางแผนการบริหารจัดการของเราเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อพื้นที่ดังกล่าวมาแล้วนะครับ อันนี้คือแนวทางการระบายน้ำของเรา
ประเด็นถ้าเกิดพายุเข้าหรือมีร่องหรือมีความกดอากาศมาแช่อยู่เนี่ยมันจะรับได้ขนาดไหน ใน <coughs> ส่วนของฝนที่อาจจะมากกว่าปีสมมติว่าปี52ปี52
นี่นะครับในเรื่องของ ถ้ามีพายุเข้าเกินคาดการณ์ นะครับคาดการณ์คือเราจะเก็บน้ำอยู่ที่250 ล้าน เราจะมีช่องว่าง นะครับ อยู่ที่15 ล้านในการที่รองรับ น้ำฝนที่จะมากเกินกว่าค่าปกติ ซึ่งณที่ผมแจ้งไว้แล้วว่า1 พฤศจิกายนเราจะเก็บน้ำไว้250 ล้านนะครับ ซึ่ง 94% ในส่วนอีก15 ล้านเนี่ยก็คือเก็บกักปกติจะอยู่ที่265เราเผื่อไว้ที่15 ล้าน เผื่อไว้ในกรณีที่ว่าเราจะต้องบริหารความเสี่ยงในกรณีที่ ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเกินกว่าคาดการณ์นี่คือการบริหารความเสี่ยงของเราหรือเราเว้นช่องว่างไว้ ถ้ามามากกว่านั้นอีกปกติ อย่างเมื่อกี้ผมก็ได้แจ้งไปแล้วเราจะระบายผ่าน service spillway คือตัวนี้ ซึ่งสามารถระบายน้ำได้เนี่ย ที่เราคำนวณไว้นั่นคือรวมกันแล้วไม่เกิน100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ8ล้านกว่าต่อวัน ซึ่งสถิติสูงสุดน้ำในปีนี้ที่เข้าอ่างมา 7.9 ล้านเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนี่คือปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างสูงสุดเพราะงั้นเราสามารถระบายได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด นะครับก็คือตัวเนี้ยคือขอให้ประชาชนมั่นใจได้เลยว่านะครับ การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน มั่นใจได้เลยว่าเราบริหารจัดการเต็มที่เรามีมาตรการในการรับมือนะครับฤดูฝนปี 65 อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำนะครับ เราจะบริหารจัดการน้ำให้ดีนะครับมีประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะบริการพี่น้องประชาชนอย่างเต็มศักยภาพในปีนี้ครับ
ทัชชัย โกมลรัตน์ ภาคข่าว ณรงค์ พัฒน์ขำ News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน